สามเดือนหลังน่าสนใจนะครับผมคิดว่าเราเห็นการฟื้นตัวที่ชัดเจนจาก แผ่นดินไหวนะครับแผ่นดินไหวถามว่าพูดผมโฟกัสคอนโดแล้วกันแนวราบมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนะ คอนโดเนี่ยเดือนเจ็ดเดือนแปดดูดีอย่างชัดเจน นะครับจริงๆตลาดโดยรวมเดือนเจ็ดเดือนแปดดูไม่เลวนะ คอนโดฟื้นตัวอย่างชัดเจนไอเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกผมว่าต้องอภัยให้มันนิดนึง นะครับลูกค้าบางคนยัง มีความเป็นกังวลอะไรอยู่นะครับแต่เห็นได้ชัดว่าเดือนเจ็ดเดือนแปดเริ่มคลายความกังวลมากขึ้นลูกค้ายังไม่กลับมาร้อยแต่ผมว่าตอนนี้มีเก้าสิบ ถ้าเทียบกับตอนแผ่นดินไหว นะครับ แล้วก็ ลูกค้าเริ่มหาโอกาส มากขึ้นก็คือเรามาหาดีลที่ดีๆนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่เห็นในช่วงก่อนหน้านี้เนาะ แล้วผมว่าดูเหมือนเริ่มมีนักลงทุนเริ่มมีความสนใจในตลาดมากขึ้นบ้างเล็กน้อยมันอาจจะประกอบกับโครงการที่เราทำด้วยมั้ง นะครับที่ ด้วยราคาด้วยอะไรมันมันฮิตค่อนข้างเหมาะสม นะครับ เดือนเก้าต้องเรียนว่า ดูแผ่วลงกว่าเดือนเจ็ดและแปด ผมไม่อยากพูดแบบนี้แต่ความจริงคือแบบนั้นฝนตกมี เป็นอย่างนั้นเยอะการเมืองไม่ทราบการเมืองบอกว่าไม่ใช่นะครับจริงๆมันเริ่มตั้งแต่ก่อนการเมืองมีปัญหามากๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องจับตาดูกันนะครับเราเราหวังว่าเป็นแค่ฝนตกแล้วถึงบอกว่าด้อยกว่าเจ็ดแปดก็ไม่ได้แปลว่ามันด้อยกว่าไตรมาสสองนะครับมันก็ดีกว่าไตรมาสสองอยู่ดีเพราะฉะนั้นผมคิดว่าจุดต่ำสุด ได้ผ่านไปแล้วในไตรมาสสองอย่างแท้จริง นะครับตอนนี้ตลาดมันควรจะดู recover ได้นะครับคือถ้าคิดง่ายๆบอกว่ามีคอนโดเปิดใหม่ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองไม่มีทางได้ดูดีเหมือนที่เป็นวันนี้ฉะนั้นผมว่าแปลว่า sentiment ดูดีขึ้น นะครับก็เดี๋ยวเราดูกันว่าเป็นอย่างไร สามเดือนไปข้างหน้าเหรอครับ ต้องดีขึ้นอยู่แล้วนะครับต้องดีขึ้นอยู่แล้ว ถ้าเทียบกับทั้งปีที่ผ่านมานะครับเพราะไตรมาสสองมันอ่อนเหลือเกิน นะดีกว่าไตรมาสสามไหมผมไม่ทราบมีโอกาสที่จะดีกว่าเพราะผมเชื่อว่าไตรมาสสี่เป็นไตรมาสที่ เอื้อให้ลูกค้ามากที่สุดสำหรับทุกคนนะ เพราะผมเชื่อว่าทุก developer เดี๋ยวจะมีงานมหกรรมบ้านและคอนโดเดือนหน้าครับ โอ้ฟาดฟันกันดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอน แน่นอนนะครับลูกค้าที่หาโอกาสในการซื้อบ้านอยู่ งานมหกรรมบ้านและคอนโดช่วยได้นะครับหรือ จะมาหาศุภาลัยในเดือนก็ได้นะฮะเดี๋ยวเราเอา offer เดียวกันให้ในต้นเดือนเลย นะครับการลงทุน คิว สี่ เหรอครับเอ่อจริงๆปีนี้เรามีแผนเปิด สามสิบหก โครงการ สี่หมื่นหกพัน ล้านใช่ไหมครับต้องเรียนว่าถึงเวลาจริงอาจจะหย่อนบ้างเล็กน้อยนะครับ อาจจะมีคอนโดมิเนียมบางตัวเลื่อนไปปีหน้าบ้างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคนะครับแนวราบเปิดใกล้เคียงไม่ต่างจากที่ตั้งเป้าตอนแรกไว้เท่าไหร่นะครับ เราพูดง่ายๆเปิดไตรมาสสามและสี่มากกว่าครึ่งปีแรกอย่างชัดเจนอาจจะไม่เพิ่มเป็นเท่าตัว ประมาณนั้นนะครับ ต้องเรียนว่าผมว่าตอนนี้ลูกค้าหาของที่แท้จริงผมยกตัวอย่างง่ายๆสองปีที่แล้วสองปีที่แล้วนะ ลูกค้าอยากให้ เราใส่ของแถมเข้าไปในบ้านเยอะๆเขาจะได้ไปกู้ทีเดียว ตอนนี้ลูกค้าอยากถอดทุกอย่างออกหมดเลยเพื่อให้กู้ได้ นะครับมันต่างกันแบบนั้นมันต่างกันแบบนั้นตอนนี้ลูกค้าเลิกรักโลกแล้วแต่ก่อนอยากได้ลงโซล่านะตอนนี้เราให้โซล่าเป็นมาตรฐานลูกค้าบอกว่าไม่เอาได้ไหม นะครับก็เอาเป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นแปลว่า developer ทำตัวแบบเดิมตลอดเวลาไม่ได้นะเราต้องปรับตัวต้องดูว่าลูกค้าต้องการอะไร และถึงเราอยากจะรักโลกร่วมกันกับเขาถ้าเขาไม่ได้อยาก ทำไงนะก็ต้องปรับตัวนะครับแปลว่ามันเป็นตัวอย่างให้เห็นว่า price performance สำคัญมากตอนนี้นะครับ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้จำเป็นตอนนี้ก็ถอดออกเขา อยากคนที่อยากจะได้บ้านตอนนี้ข้อดีคือแปลว่าเป็นคนที่อยากได้บ้านจริงๆอยู่เองจริงการเก็งกำไร ลงทุนมีน้อยลงไม่ไม่ได้แปลว่าดีนะแต่ว่ามีน้อยลงกว่าก่อนหน้านี้แน่นอนแล้วผมว่าสัญญาณที่เห็นจากสองสามโครงการนี้เริ่มเห็นกลับมามันก็น่าจะช่วยฟื้นตลาดได้ไม่เลว นะครับแต่แปลว่า ถ้ามองทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นว่าตลาดมี supply เข้ามาใหม่น้อยแน่นอน นะครับตลาดถามว่า bottom ไหม ผมเชื่อว่าใช่เพราะปีนี้เราอาจจะจบปี ห้าหมื่นห้าหมื่นห้าพัน ยูนิตในกรุงเทพปริมณฑลเทียบกับ ปีปกติเดิมดั้งเดิมเนี่ยมันเคยแตะแสนนะฮะ แตะแสนนะครับยูนิตนะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ จะกลับมาไม่ต้องกลับเยอะนะฮะไม่ต้องแปดหมื่นหรือแสนก็ได้แค่กลับมา เจ็ดหมื่น ยูนิตเนี่ยมันก็บวกจากปีนี้เท่าไหร่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ตลาดจะโตได้มองไปข้างหน้าโดยที่ supply จะเข้ามาใหม่ในตลาดน้อยลงแปลว่าการที่คนที่ยังสามารถ launch ได้กิน market share ได้เช่นเราเป็นต้น มีอยู่มากนะครับเราเราตื่นเต้นกับอนาคต ที่เห็นข้างหน้าแล้วกันนะครับเพราะเราเชื่อว่าเราทำทุกอย่างเพื่อ วันแบบนี้แหละนะครับทำไมเราต้องดูแลสถานะทางการเงินให้ดีตลอด เพราะพนักงานจะได้ไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยเดี๋ยวบริษัทจะมีปัญหาไหม เราต้อง lay off ล็อตใหญ่ไหมมันไม่ต้องคิดแบบนั้นนะครับใช่ถามว่าปีนี้เราเติบโตมากมายไหมมันไม่ได้เป็นแบบนั้นสภาวะตลาดแบบนี้ทำให้แบบนี้ก็ ผมก็คิดว่าเราก็ทำงานกันหนักทั้งปีนะครับเพื่อมาอยู่จุดนี้นะแต่แน่นอนว่าในขณะเดียวกันเรายังมีกำลังทรัพย์ที่จะ ศึกษาตลาด ลงทุน ต่างๆเพื่อจะทำให้เราตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับอันนั้นเราภูมิใจที่ยังทำแบบนั้นได้ นะครับแล้วเราก็หวังว่าจะทำให้เราสามารถมีแบบบ้านใหม่ๆฟังก์ชันใหม่ๆที่น่าสนใจที่จะตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีขึ้นในอนาคตนะครับ เมื่อสักครู่ผมคุยกับพี่ต้อ พี่ต้อถามว่าแล้วอนาคตเป็นยังไงนะ ผมบอกได้เลยว่าแต่ก่อนเนี่ยเวลาเรามองกันบางทีเรามองล่วงหน้าสามปีนะถ้าจำได้แต่ก่อนเราคุยกันเนี่ยเรามองสองสามปีข้างหน้าเราจะทำอะไรนะฮะ ค่อยๆหดเหลือมองปีหน้าก็บุญแล้ว ตอนนี้ไตรมาสหน้ายังไม่รู้เลยจะเป็นยังไงนะครับคือ มัน ถ้าถามถามผมว่าผมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ว่าไตรมาสหน้ามันจะบวกหรือลบ เอาอะไรมามั่นใจครับ มันไม่มีสิ่งนั้นครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ อยู่กับปัจจุบันนะ ทำให้ดีที่สุดนะครับแต่ไม่ลืมอนาคตด้วยเพราะฉะนั้นการพัฒนาองค์กรพนักงาน ต่อเนื่องเพื่อให้เราพร้อมไปข้างหน้าการลงทุนในที่ดิน ออกแบบบ้านใหม่ๆเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีขึ้น อันนั้นเราทำอยู่ นะครับแล้วก็จะทำต่อไปนะครับโชคดีที่สถานะเรามันเอื้อให้เราทำแบบนั้นได้
ค่ะ
คาดหวังรัฐบาลชุดนี้อย่างไรบ้างไม่ได้คาดหวังใดๆครับผมผมคิดว่าหนึ่งในสิ่งที่ยากคือระยะเวลาการทำงานถ้ามีไม่เยอะนะครับผมผมไม่เคยเป็นรัฐบาลและไม่ได้จะเป็นนะ แต่ถ้าผมเข้ามาทำงานอะไรก็ตามสมมติผมไปทำงานบริษัทใหม่โดยที่ผมมีเวลาน้อยมากและรู้ว่า expiry date ผมมีสั้นมากแต่ผมก็ต้องหา quick win เปลี่ยนแปลงอะไรได้อย่างรวดเร็วโดยที่ ผมก็ไม่รู้ผมพอผมจากไปแล้วพนักงานในบริษัทนั้นมันยังทำตามที่ผมบอกอยู่ไหมใช่ไหมฮะถ้าลักษณะคล้ายกันก็ต้องบอกว่า ก็หวังว่าจะมี quick win ให้เห็นที่มันเป็นอะไรที่ไม่ได้ทำให้ เอา อนาคตของประเทศไปจำนองไว้ก่อนนะฮะมันเป็นอะไรที่มันสามารถ ช่วยในระยะยาวได้อย่างยั่งยืนนะครับผมว่าทุกคนก็หวังแบบนั้นนะครับ